สวัสดีครับ พบกับช่องอาชิอาเกตองุ่นครับ ผมจะพามา สวนสัตว์ครับ Viva Foresta Farm ครับ ไอเกพร้อมยังองุ่นพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ไป
<laughs>
ไปแล้วมาเลย มารีบเข้าเลยนะครับไปรีบเข้ากันเลย เฮ้ยมีสิงโตด้วยพ่อ
ฮะ ค่ะ
ทุกคนแวะกินไอติมกันก่อนไหม
<laughs> เดี๋ยวค่อยมากินเดี๋ยวมันจะร้อนก่อน
แก
งอน องอน
มาแม่คนนี้
มานี่เรา ปะปะ
แว่นก่อนแม่ นี่เจ้าเต่า เฮ้ยเจ้าเต่าเป็นฮีโร่
นี่ เฮ้ย เฮ้ย
บ้านนี่ไดโนเสาร์เต็มเลย
ไปยังจะไปยัง
ไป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 
ปะ
ไปไป
นะ
ตอนเรา ด้วยนะ
รอหนูด้วยนะเอาไปเร็วๆ
เฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย ฮะแม่เขาเปลี่ยนแบบใหม่มีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
เนาะเอาไปดูไปดูสิ สวัสดีค่ะ ระวังนะครับ โอ้พี่ชี้แข็งแรงมากเลยดูสิ โอ้โห ถึงแล้ว พี่เกณฑ์ขึ้นได้เหรอ ฮะ ขึ้นได้ไหม <laughs>
เลย ตั้งนั่งเลย
อ่ะ ระวังโดนน้อง 4 5 6อะไร มาแล้วมันมาแล้วมันมา มาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรอะงอน เป็นไรอะเกณฑ์ มันเป็นไรอะลูก
มันจะคลอดลูกนะ
ฮะ
เพราะมันเป็นตัว เมียหมดเลย
มันเป็นไรอะเกณฑ์
มันเป็นตัวเมีย
ปะปะ
พี่ไก่ดูแต่ ไปไปไป แล้วหนูจะเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง
ฮะ
เอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง
เลี้ยงที่ไหน
ในบ้าน
ตัวอะไรพี่แกน
กอหนูนู่น
อะไรนะ
กอหนูนู่น
นกเหรอ
เขาล็อกอยู่ไปไม่ได้ บา
ว้าว
นกแก้ว
สวัสดีนกก่อนเลย
ตุดี แก้แก้ มีปีก
พี่ชิไม่ปีกอ่ะเห็นไหม ว้า <laughs> เธอตัวอ้วน <laughs> ไปเลย ว้าวสวยไหมครับ
เพื่อนๆตอนนี้ พวกเราขึ้นมาที่ใบพัดแล้วนะครับดูสิครับ
หอคอยหอคอย
ใบพัด
หอคอย
งั้นลงไปดูข้างล่างเลยครับไปครับ
อะไรลูก ดูใกล้ๆดูอะไร ฮะ ไปดูสิ
ไม่ถูกบ้า ไม่ถูกบอกไป
มา
อันดับแรก เลยอีกตัวหนึ่งก็จะได้ เฮ้ยทำไมมีไก่เต็มเลย ลูกตายด้วย ลูกไก่สิ
แกะเหรอ นี่แกะขี้เกณฑ์
ขอซื้ออาหารให้เก๋กินได้ไหมอ่ะ ไก่เต็มเลยอ่ะ
กลัวเหรอ เฮ้ยเต็มเลยองุ่น
ไม่เอามากเลย ทุกคนครับผมแกล้งแกะครับ
หมุนมาหาแม่มา
แม่หนูให้มันแล้วนะ
แกะไม่ได้แกะให้หน่อย พี่จิ๊บให้อาหารไก่ก่อนให้อาหารไก่กับน้องก่อน
หางแกะ
เทเทอย่าเพิ่งเทหมดนะ
มีแครอทมาให้แกะ
เทกับพื้นเท เท
ไปยืนกับน้อง
เรียงเลย
เทอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ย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  องุ่นกลัวองุ่นมาหาแม่ ไก่กินอยู่
มานี่มานี่ ดูว่ามันกินหรือเปล่า
แม่หนูให้อาหารตัวเล็กนะ
ฮะ
เอานี่อันนี้
ให้น้องอันหนึ่ง
นี่เกณฑ์นี่
เอาอันยาวๆอันยาวๆ
อันยาวๆ นี่ไง
เดี๋ยว เฮ้ย ปล่อยน่ะดูเลยน้องยังไม่ ดู
เฮ้ยตัวเล็กกินแครอท
ให้งุ่นขยับเอาให้หน่อย
ตัวเล็ก ไป ไอตัวเล็กสุด
มันไม่ถึง
ไม่สวยจริงไม่เหลือ
อ้าวหกแล้วนะ เออให้มันไป เดี๋ยวไอ้เกมขึ้นมา เอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ไปเออชี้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 นั่งฟังน้องอยู่
ล่อมันล่อมัน
หนึ่งสอง ถ่ายรูปให้
เดี๋ยวพี่จับให้ อันนี้เรากินได้ไหม
เกณฑ์เททีเดียวเอาคุณหญิง
แบ่งน้องด้วย โอ้ย
หัวหนู
หัว
หัวหนู
เดินไปเทตรงนู้นอีกเฮ้ย
มันกลัวขี้ขาดขี้ขาด
มานี่
เอาไปให้พี่เขา
ชอบเทอย่างเงี้ย
องุ่นหัวเราะ
ก็เทนะ
แกร้องว่าไง แกะอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำอะไรอ่ะ
นี่ก็กูแม่ดวง ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านไหน ใหญ่เล็กโต โต
ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่บ้านไหม มีคนอยู่บ้านไหมครับ ไอเกน อันนี้บ้านใครอ่ะ อะไรนะ บ้านหนูเหรอ บ้านหนูเหรอ หน้าต่าง โอ้มีหน้าต่างด้วย ฮัลโหล บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายดี บ๊ายบาย ป้าไปเที่ยวต่อดีกว่า
บ้าน
บ้านเหรอ
เราด้วย
ฮัลโหล <laughs> อยู่นี่เหรอ เอาออกมาทางนี้สิ มัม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 อ่ะให้ตาพี่เกณฑ์บ้าง ให้พี่เกณฑ์บ้าง
แม่ดูตัวใหญ่
แบ่งน้องมันสิ
ดูตัวใหญ่
ว้าว
ทุกคนมากินอาหารแล้วก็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  ก็ก็ก็
พี่เกณฑ์เอาให้ไหม
เจ็บเจ็บ
แบ่งน้องมั่งแบ่งน้อง
ฮะ
เจ็บค่ะ
ให้น้องมั่ง
โย
ไปให้มัน
กลัว นี่ตัวใหญ่เกินไปเหมือนแกะ
แม่ครับ
ครับผม
แม่ครับ
ไปให้อาหารกวางกับพี่ชี้ไป
อาเกนนี่อาเกน
เกณฑ์ให้อาหารกวางเลย ไปเร็ว
ไม่
ไม่อะไม่
ให้ชี้ให้
ออสติมา ตัวใหญ่
กรีดทำไม
เกมมันดุ
อยากขี่นักเหรอ อยากขี่นักเหรอเจนมาดิ
กลิ่นแรงไปนะเธอเธออาบน้ำบ้างนะ
เหม็นขี้ก็เหม็น
อ่ะก็ลงมาสิพี่ชี้ ถ่ายรูปคู่กับม้าไหม
ไม่เอาได้อยากขี่
พี่เกณฑ์ไปถ่ายรูปคู่กับม้าพี่เกณฑ์หันหน้ามา
ไม่เอาหนูกลัว
ยืนห่างๆไง หันหน้ามาพ่อหันหน้ามา หันหน้ามาเลย
ไม่เอากลัว
กลัว อาเกนยืนตรงนี้ก็ได้แล้วพี่เกณฑ์ก็หันหน้ามาหาแม่ ไม่เอากลัว
กลัวอะไร
อ่ะลงมา อ่ะถ้าไม่รีบลงมาจะได้ไปหาเป็ดต่อ
ว้าวมาได้ ก็
เดินมา
มา
อ่ะไปรับพี่ชี้ก่อนไปรับพี่ชี้ก่อน
วันนี้นี่ที่ก่อน
เออรับพี่ชี้ก่อน
มาแล้ว
ก็ออกมาสิเร็วๆ
หาช่วย เอาไปเลย
แสดงว่าม้าตอนนี้มันชอบพี่ชี้แน่เลยมันเดินตามพี่ชี้ตลอดมันไม่ให้พี่ชี้ออกจากคอกม้าเกณฑ์ <laughs> ออกมาเร็ว ไอชี้ออกจากคอกม้าไม่ได้แสดงว่าต้องอยากให้ไอชี้อยู่ด้วยแน่เลยอะ ก็ชี้บอกว่าชี้อยากมาขี่ม้าไง
ปืนไหม
ไม่มีปืนนะปืนมาทำไม จะมาฆ่ามันทำไมลูก
ก็มันเดินตามหนูจะเอามาแทงท้องมัน
มาลงมา
เดี๋ยวจะเอาแทงตามัน
ก็รีบมา ออกมาเร็วๆออกมาเร็ว
อุ้ม อุ้ม อุ้ม
ลงมาแม่จะอุ้มยังไงพี่ชี้บ้าหรือเปล่าลงมา ลงมาเกาะหลังแม่เร็วๆแอบไปแอบย่องไปเลยมันมองไม่เห็นหรอก
งั้น
ลงมาเร็ว
ถ้า หนูลงแล้วหนูจะวิ่งไปนู่นเลย
เออวิ่งเลย
แม่ล่อมันไปตรงนู้น
ให้แม่ล่อไปทางนู้นใช่ไหม
ให้เอาเกณฑ์ล่อมันไปตรงนู้น
โอเคไหมเกณฑ์
ไป
โอเคไหม
นะไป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 
มา อ่ะแล้วหนูไม่ออกมาก็มันรอหนูอ่ะ ก็หนูเคยขี่มันหรือเปล่าตัวเนี้ย เออมันก็เลยคิดถึงหนูอ่ะ
ตามไหม
ก็บอกว่าให้หนูหลบหลังแม่ไง
เห็นไหมไม่เห็น ไม่เห็น
มาไหม
เฮ้ยเห็นไหมเห็นแล้ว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  เข้าคอกมัน่
แม มันเรียกแม่อาเกนแพ้เรียกแม่ ใช่ไหม ใช่ เห็นไหมมันเรียกแม่ ฮะ
เป็ดได้หาตู
เป็ดร้องไงลูก
เป็ดได้
กาบกาบ
กับ
พวก
ป้าตรงนี้
ไหน ตัวอะไรพี่เกณฑ์
ป้าคะ
ปลาคาร์ฟตัวอะไรงอน
พี่ปาพี่ปาด้วย
ตัวอะไรคะ
พี่ปาด้วย
ตัวอะไร
พี่ปาด้วยแม่
ปลา
ผิดตัวนั้นแหละพ่อพี่ปาด้วย
ฮะ
พี่ปาด้วย
มีปลาด้วย
ปลาอะไรเกณฑ์
เฮ้ยมีแมงวันด้วยใช่ไม่กินแมลงวัน กินแมลงวัน
ปลาอะไรเกณฑ์
ปลาก็ครับ เฮ้ยแตงโม
อะไรนะ
มันจะออกมาได้
กว่าจะออกมาได้ทำไมอ่ะ
ก็มันหนูเคยขี่มันอ่ะมันอยากเป็นสัตว์เลี้ยงหนูอ่ะ
เออ มันเป็นอยากเป็นสัตว์เลี้ยงหนูเหรอ
ฮะ
อ๋อ มันก็เลยไม่อยากให้หนูกลับบ้านใช่ไหม ใช่ไหม มันจะขังหนูไว้ในคอกกับมันใช่ไหม
ไม่ มันอยากกลับบ้านกับหนูด้วย
มันอยากกลับบ้านกับหนูด้วยจะเอาไปเลี้ยงเหรอ
ใช่ เกาะพี่มา ไอ้ป๊อปปี้ ไอติมด้วยนะแม่ เราจะกลับซื้อไอติมด้วยนะ มาหาไก่แล้ว ดูสิ
วิ่งกันซ้ำ
ว้าว
เจอกันอีกแล้วนะ บ๊ายบายกันเลย เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ หวานจริงๆอ้ามไงกันดิ
แม่เอามาจากไหน
ลูกมันนี่ไงต้นมัน เขาเรียกว่ามัมเบอรี่
เปรี้ยว
พี่เกมาดูวันนี้แล้ว นกอะไรลูก
แม่หนูลูกหัวกวางแต่หนูลูกหัวกวางด้วย
จะไปเดินขวางเขาทำไม
แม่หนูลูกหัวกวางด้วย
เหรอลูกหัวกวางได้เหรอตัวอะไรลูก พี่เกณฑ์ตัวอะไร
น้องแค่
โอ้รู้จักด้วยเหรอ ใครบอกมา
หนู
หนูบอก
เฮ้ยมีหนามเต็มตัวมาเลยอ่ะแม่
ไม่ใช่หนามขนมันลูกโอ้ยตัวนี้วิ่งมาแล้วพี่เกณฑ์อุ้ยหน้าตาเหมือนพี่เกณฑ์เลยอ่ะ <laughs>
ตัวโตมันมีหนามด้วยอ่ะแม่
ไม่ใช่หนามลูกเป็นขนมันขนมันครับ
มันขึ้น มาตรงนี้เนี่ยแม่
ขนมันขนมัน
หนามมันน่ะ
อันเถียงอีก
นี่ไง ข้างหลังมันอ่ะ
พี่เกณฑ์นกอะไรนะคะ
อ๋อติ๊ง
ฮะ นกอะไร นกอะไร นกตอกเทศ
มีไก่ด้วยจอกไก่ได้เหรอหามา
เหนื่อยแล้วเหรอ เอ็มมาดูตัวอะไรครับ
ขโมยแล้ว กินแล้ว ยุง
ว้าว
โอ้เอาไปอันนี้ได้เลยนะเนี่ยแม่ เอาไปปัดฝุ่นของบ้านเราได้เลยนะเนี่ย
ขนนกเนี่ยนะ
ไม่เอาตัวนกไปด้วยไง
เอาตัวนกไปปัดฝุ่นบ้านเหรอ
ใช่ เอาไปลูบหัว เอาไปลูบ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีหน่อยนะ
เอาลูบหัวมันได้ไหมแม่
สวัสดีครับ ได้
โอ้มาให้ลูบหัวเต็มเลย บ๊ายบายจ้าแก
เจ้าใบเจ้าแกะแพ้ลูก แพ้นะคะ
เอ๊ะ เฮ้ยมันกัดด้วยอ่ะอย่างน่ารักอ่ะ
มันไม่กัดลูกมันไม่กัด
มาได้ไง อะไร
บ๊ายบายเกม
บ๊ายบาย
เฮ้ยหลุดมาได้ไงอ่ะ สวัสดี ห่านนี้ห่านนะคะ
โอ้ สามตัวเลย เดี๋ยวนะอย่าไอ้พึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาให้จับให้ด้วย
พี่เกณฑ์เดี๋ยวเทให้มันหมดนะคะ ให้ตัวไหนลูก กล้าให้เปล่า ฮะ
ไม่
มันเป็นอะไรกันอ่ะ
ห่วงลูก
ไม่มันเป็นไรลูก
ไม่
ไม่ มันทะเลาะกันเหรอครับอ้าวทะเลาะกันไม่ให้มันกินเลยเหรอ ไอ้หนูอย่าวางอย่างนั้นดิวางมันกินได้เปล่า ฮะ เฮ้ยแต่มันแลบลิ้น
อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้จับไว้จับไว้ มันกิน
มันแลบลิ้นให้
อันนี้
พี่แกมันไม่ยอมหยิบออกมามันจะให้กินแบบนั้นเลย
หยิบออกมาทีละอันสิเนี่ยอย่างเงี้ย
มันให้ไม่ทันไง ปล่อยองุ่นลงเยอะ
อ่ะหยิบหยิบให้มันนี่
องุ่นกลัว
นี่ถือ
ไม่เอา
จับไว้จับนี่ให้มันกิน จับไว้ เอาจับดี
ไปให้น้องไม่เห็นกลัวเลยพี่ชี้
เอาให้มัน ขอให้จับดีๆสิ เอาจับไว้จับไว้
ไปหาสิ
เอาจับไว้
ไป มาพี่มา มาพี่
ไม่กินเฉย
เอาให้มันเอาให้มันไปให้มันไปไหนหนูจะชี้ให้มันไปไหน
มันเห็นคนหล่อมันเห็นคนหล่ออย่าให้มัน อ่ะไปวิ่งหา เป็ดนะ
เอาให้มันสิ
มันหลอกมันบอกให้มันไปนู่นไปนู่นไปนู่น มาหงุนมาหาแม่
จับนี่จับอีกข้างนึง เราหมดเลยนะอย่างเงี้ย นี่เอามือจับเอาจับอันนี้ให้มัน
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือลูกเดี๋ยวไปล้างมือ พี่เกณฑ์ยืนดี
เฮ้ย
สวย
ๆนู่นไง มันมองไม่เห็นหนูอย่าให้มันแบบนั้นดิ
เอามาให้เอามาเอามา
สวยไหมคะ อะไรนะ ขอพัก1 นาที
เรายังไม่ไปดูอันนู้นกับมาอันนู้นด้วยนะแม่
ฮะ ขี่ตัวอะไร ฮิปโปเกนเปล่า อุ้ย น่าเสียเลย ไปขี่ใหม่ไป ขี่ฮิปโปไหม ไปนั่งกับพี่ชีป่ะ นั่งกับพี่ชีเดี๋ยวล้ม มีไข่ด้วยเหรอ
อ่านให้หนูหน่อยไข่อะไรอ่ะ
ไข่นกอีมู
เขาไปเก็บมันเหรอ
ใช่ เขามาฟักไง
แต่ว่าไม่มีตัวนี้อ่ะเนี่ยเราไม่เคยดูเลยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับ
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับ
สนุกไหมคะพี่เกณฑ์
สนุก
ชอบไหม
ระหว่างกลับนะครับผมซื้อนี่ครับ
น้ำอะไรอ่ะโอวัลติน สนุกไหมคะงอน ก็ว่ามันเดินมาทาง เป็นไรพี่เจ๊ ชิลไหม
หิว
หิว